ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เลขหวยงวดนี้เป็นงวดที่ สิบหก นะครับ สิบหก เดือนมิถุนาสองห้าหกสาม นะครับ เลขเด่นๆก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะครับมานำมาบอกกันนะครับ นี่ไม่ใช่การเป็นการ ที่บอกที่แม่นยำนะครับ แต่เป็นการ บอกเป็นไกด์ไลน์นะครับสำหรับผู้ที่หาเลขหรือว่า หา ตัวเด่นตัวหลักๆนะครับของเลขหวย ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับ แต่พอทราบมาว่า เลขประมาณนี้จะออกนะครับ ตัวนี้นะครับเลขหกนะครับ เลขหกกับเลขเก้านะครับ อาจจะเป็นเลขเดียวกันนะครับ เลขสามกับเลขแปดนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเราทุกคนลองลองดูนะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับ ที่สิบหกเดือนมิถุนาหกสามนะครับ ผมลงเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ